วันนี้เรามากิน ร้าน เหมยชิมิ นะครับวันนี้ รถเยอะมาก ร้าน เหมยหมึกเป็นซาซิมิ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูซิว่า จะเป็นยังไง อ่าไม่เอาข้างแอร์เหรอ
ห้องแอร์มันต้องคอยคิวนาน
มันนาน
เหรอ
ก็เลย
เอานี่แหละมันก็ไม่ได้ร้อนหรอก
เอาข้างนอกใช่ไหม ร้านหมึกเป็น ซาชิมิ
อยู่ตรงนั้น
โอ้ย มีห้องแอร์
อันนั้นเขาอร่อยอะไรนะ ไอ
อะไรอะไรเขาเขาอร่อย ดูรีวิวมา
ห่อหมกทะเลเขาน่ะป้า เออเอาดิ
ดู ดูเมนูกันใหญ่เลย
ยำกะทิเอาเลยเอาเลย หรือจะเอากุ้งหรือจะเอากระหรือหอยแครง
อ่าดูดิมีอะไรน่าอร่อย
แล้วก็อะไรของเขาอร่อย ปลากระพงก็ปลากระพงปลากระพงไอ้
สั่งก่อนนะ วันนี้เรามานั่งกินกันที่
โอ้ กี่อย่างละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ร้านเหมยหมึกเป็นชาชิมิ
พระพง
ซาซิมิ
หมึกสาย กระทะร้อน
เหมยหมึกเป็นซาซิมิ
จักบาท
วันนี้คนเยอะมากเลย
หมึกสายกระทะร้อนไหนอันไหนเขาย่าง
กำลัง สั่งอาหารกัน
อยากกินเหรอแล้วฟันตัวเองดีเหรอเคี้ยวอ่ะ
นะครับ ตอนนี้กำลังสั่งอาหาร
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวกินเลย
กำลังสั่งอาหารกินยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอาอะไร
เอาที่ไปกินได้หน่อย ไม่ทีเด็ดเนี่ยมีแต่คนแก่นะเนี่ย
พระพงได้อะไรมั่งแล้วเนี่ย
ห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเล
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลาพงข้าวน้ำปลา <laughs> หมูกล้วยซาซิมิ
หมี่กล้วยซาซิมิ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วเดี๋ยวดูหอยหวานเผา
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วอ่า หอยหวานเผา
ปูผัดผงกะหรี่
โอ้ยหลายหลายอย่างแล้วนี่ หลายอย่างแล้ว เอาอะไรอีกไว้ต้อย
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วป่ะ
นึ่งแล้ว
หนึ่งแล้ว หลายอย่างแล้วเดี๋ยวดู
มีไหม
ไม่มีเดี๋ยวเขาก็ตัด
ไอ้พระพงมาแรกอะไรเนี่ย
กระพง
ปลากระพงนึ่งน้ำไอ้
ปลากระพง
ราดซีอิ๊ว
ราดซีอิ๊ว แล้วนั่นแหละ
ห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเล มาแล้ว
เอา เอาโยนกินข้าวก่อนกินเลย กินเลยกินเลยกินข้าวยังไม่ได้กิน
มาแล้วสองอย่างข้าว
อ่าจัด
อาโยนกินไปก่อนกินไปก่อน
แหว
โยนกินไปก่อน
หรือว่าจะรอให้พร้อมทีเดียวไม่กินเลยกินเลย
ตัวเองนั่ง
กินไปเรื่อยๆตัวเองหิวข้าวกินไปเลย
ตัวเองไม่ได้กินข้าวกิน
ไอเอาพอนะกินใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
เริ่มตักข้าวกันแล้วนะ ลุย
ไม่ได้รีบไปไหน
ไม่ต้องรีบไปไหนกินไปเรื่อยกินให้หมด
ตอนแรกจะเอาของมาแต่
อยากได้ ศึกษาไม่เอา
ให้ไปใต้ชิมดิ
นะ น้ำเหลวไปหน่อยเนาะ
มันเหลวไปหน่อย
นะ
แต่มิดมันยังบอกเดี๋ยวพวกนั้นเลิกสี่โมงบอกไม่รอไปเลยเหรอ
แต่นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะพี่บอกว่า เราลงไปไหน
เป็นไงรสชาติเป็นไง
ก็ได้แต่มันแต่
อร่อยอยู่
อร่อย
มันเหลวเหลว
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เออทำไมเร็ว
มันเหลวอ่ะมันไม่มันไม่ผสมแป้ง
ๆอ่า
มันเป็นยังไงอ่ะ
ชิมรสชาติที่ป้าพง
เฮ้ยมาตรงนี้
นี่ไงปลาหมึกมันอยู่นี่
ปลาหมึกอยู่ข้างใน
เอาไหมนะ ดูมันเหนียวเหนียว
ไม่ข่าวอ่ะ
เอาไหม อร่อย
อร่อย
เข้มข้น ได้
ให้เรากินแต่
นี่ไงปลาหมึกมันอยู่ข้างล่าง
กินแต่ว่ามันเป็นหอยนะ มันเหลว
ๆเลย
กินไม่ได้หรอกไม่ไม่เอา
เอาแล้วกินแล้วมาอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวขูดไปเลยเนาะขูดใส่ไปเลยเนาะ จะได้จะได้คน
ก็ขูดเองอะไรอ่ะ
ชวนนั้นเหมือนกันนะแม่จะไปกินข้าวกับป้าน่ะหนูไปด้วยป่ะโอ้ไม่ไปนะแม่เดี๋ยวหนูจะ อ่านหนังสือเขาบอก ใกล้สอบแล้ว
อะไร
มาหาหมูมาหา
เขาเรียกอะไรปะไป
อันนี้ไปเลยเออ
ทอดมันทอดมันกุ้ง
ก็ต้องว่าเดี๋ยว
ทอดทอดมันกุ้งใช่ไหม
ตุกินก็ติดตัวไปเลยดิเออ
ทอดมันกุ้ง
ถ้าจะติดก็ติดตัวตนไปเลยจะได้ดูนั้น
อ่า
มันไม่ได้เปิดมันไม่ได้เปิด
ก็ไม่ได้ถามเขา
เทอมไง
อันนี้หอยอะไรหอยขม
นั่นแหละ ไม่งั้นก็เรียน
หอยหอยหวาน
หอยหวาน
ถ้ามันเปิดทุกเทอมแสดงว่ามันต้องจบตั้งแต่เทอมหนึ่งแล้ว
เป็นไงชิม
อันนี้อันที่จริง
รสชาติจะได้ไหมกุ้ง
ได้ได้ได้
นะ
วันก็ต้องไป
ไหนชิมทอดมันกุ้งดูดิ
เอาคำเล็กๆเลย ทอดมันกุ้งค่ะ ร้อน
ร้อน ตกลงมันร้อนใช่ไหมไม่ได้
อร่อยไหม
อร่อยไหม ได้ไหมเนึบเนึบไหม
ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่า ก็ได้อยู่นั่นแหละ
นี่ปูผัดผงกะหรี่ใช่ไหม
ใช่
ปูปูก้อน ปูก้อนผัดผงกะหรี่
หมึก หมึกตัวเดียวนี่เหลือร้อยหกสิบบาท
นี่แหละแต่หมึกซาซิมิอย่างนี้แหละ
โอ้ยหมึกลงเป็นร้อยนะ อ่ะ
ครับต่อไปซาซิมิมาแล้ว
ชิมดู
ไอ้บอกกิน
บอก
ทำไม ไม่ลองซาซิมิเหรอ <laughs> กระพงชิมนี่ดูนะนี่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 ปูดูที่สดป่ะ
ต้อยไปต้อยชิม
ป้าต้อยชิมดิดิ
ก็ผมกินเลย
เนี่ยให้ชิมเลยนะให้ชิมตัวนี้ให้หน่อย
ต้อยชิมเลย
แต่กับข้าวมันน้ำมันเยิ้มๆไปหน่อย
สาย
ปูก้อนใหญ่
ปูก้อนใหญ่ไหม
สายคนจีน
ปูก้อนใหญ่ได้อะ
นะปูก้อนใหญ่มากเลย
สายคนจีน
ใช่ไหมน้ำมันเยิ้มๆเลย
สไตล์ สไตล์คนจีนอะนะเยอะ
น้ำมันเยิ้มๆใช่ไหม
อร่อยอร่อย อร่อยหมดเลย
อร่อยหมดเลย
อร่อยหมดเลยดีแล้วล่ะอร่อยดีแล้ว
<laughs> ตกลงหมึกซาซิมินี่ไม่ติดใจใช่ไหม
นี่บอกแรงแล้ว
ของเราเหลืออีกอย่างนึงนะ
ไข่ไหม เอาไปเอาไข่หน่อยไหมล่ะอ่ะเอาไข่หน่อยไหม นะ ยังไม่มี มันเด้งแต่ปลามันสุกป่ะ
ดูดิป้าต้อยนั่งมองแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยตัวสุดท้าย <laughs> ป้าต้อยนั่งมองเลย
ไม่ล้นหรอก
ปลาเก๋า
ให้มันล้นไปเลย
เขาเรียกปลาเก๋าอะไร
สามนึ่งซีอิ๊ว
เก๋านึ่งซีอิ๊ว
เอานึ่งซีอิ๊ว นี่เหรอลูกจะมาไออีไป
เป็นไง ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว <laughs> ได้นั่งเฝ้ากันแล้วกันเนี่ย ป้าต้อยโบกมือแล้ว
เวลาสั่งก็จะ
เออเวลาสั่งก็สั่งจัง อันนี้โบกมือแล้ว
ถ้าถ้ากินจริงๆนะ สี่คนเนี่ยห้าอย่างกำลังพอดีนะ ห้าหรือหกอย่างอย่าอย่าเจ็ด
นี่เจ็ด
ถ้าเจ็ดแล้วมันมันเยอะไป ใช่ไหม สังเกตที่เราไปกินตอนนั้นนะที่แบบเก้าร้อยแปดร้อยนะเราสั่งไม่เยอะนะเราสั่งหกอย่าง